หนึ่ง สอง สาม นี่เป็นไง ว้าว โคตรสุดนะครับ
ปลองปลองปลองปองถึงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปลองปลองปลองปองถึงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิง
ฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ผมรายการ RAP'TUM Gamer เช่นเคย โอ้ยนะครับวันนี้เกม Minecraft นั่นเองนะฮะ เย้นะครับ วันนี้นะครับก็ไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับ ชื่อคลิปก็ตามนั้นเลยนะฮะ วันนี้เราจะมารีวิว Ray Tracing นั่นเองนะครับ โดยใช้การ์ดจอของพี่นะครับ ก็ได้ไปประกอบคอมมาใหม่นะฮะ ซึ่งนะครับพี่ได้เสียเงินไปนะครับประมาณ หกหมื่น กว่าๆนิดๆนะฮะ ก็ ซี พี ยู นะครับ สเปคต่างๆนะครับ ก็สามารถไปดูในคลิปช่องพี่ได้นะครับ หรือไม่อาจจะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นี้ละกันเนาะ แล้วก็สเปคต่างๆด้วยนั่นเองนะครับสำหรับการ์ดจอนะครับที่จะใช้ Ray Tracing ได้นะครับ จะต้องเป็น RTX เท่านั้นนะครับ ตั้งแต่ สองพันหกสิบ ขึ้นไปนะครับ ก็สามารถใช้ Ray Tracing ได้นะครับ ก็พี่อยากจะทดสอบคอมพี่ด้วยนะครับ ว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะครับ โอเคไหมแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้นะครับพี่ก็ได้ไปซื้อตัวเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในราคาประมาณ เจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะมาลองดูนี่แหละนะครับ เสียเงินเป็นว่าเล่นอีกแล้วนะฮะ โอเคมาแล้วก็เดี๋ยวไปที่ Market ก่อนนะครับ พี่ได้โหลดตัว map มาแล้วนะครับ นี่เลยนะ เดี๋ยว part นี้นะครับ พี่จะพาทัวร์สอง map ก่อนนะครับ ก็คือ map ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ map อันนี้นะครับโอเค ต่อไป part หน้านะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็น map ไหนนะครับ โอเค ก็รวมทั้งหมดแล้ว สาม part นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ มาครับ เราก็มาเริ่มจาก map แรกก่อนเลยนะฮะ โอเค ทำการกดสร้างนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับ เต็มตัว หนึ่ง สอง สาม นี่ เป็นไง ว้าว โคตรสุดนะครับนี่นะครับ เห็นไหม มันจะสะท้อนกับพื้นนะครับ มันเป็น Ray Tracing นะครับ จากการ์ดจอค่าย NVIDIA นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะฮะ ดู mod แสงเงาดูสินะครับ โคตรเท่นะฮะ อันนี้เป็นแบบว่าเป็น beta นะครับ พี่ก็มาลองทดสอบดูด้วยนะครับ โอเค ส่วน เอฟ พี เอส นะฮะ ตอนนี้นะครับ วิ่งอยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้า นะครับ โอเค ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ไป แล้วก็เดี๋ยวทำการเข้าไปดูในแต่ละโซนกันนะครับว่าโซนนั้นนะครับมีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากโซนแรกก่อนเลยนะฮะ โอเคปึ๊บ อ่า ว้าว อุ้ย นี่มันอะไรเนี่ย โอ้โห ดูแสงนะครับ แสงจากพระอาทิตย์นะฮะที่ส่องลงมานะครับ จากรูนะฮะ เห็นเป็นแบบเป็นอ่าลำแสงเลยอะนะฮะ สวยมากนะครับ ดูดินะฮะ อันนี้เราก็เข้าไปอยู่ในโซนแบบที่แบบว่าคล้ายๆแบบเล่นสีนะครับ อ่า โซนสีนะครับ โอเค เริ่มจากสีแรกเลยนะก็จะเป็นสีขาวนะครับ ดูดิเห็นปะมันจะสะท้อนกับ พื้นนะครับ พื้นแล้วก็กระจกนะครับ อ่า เป็นไง โอ้โห โอเค อย่างเช่นนะครับ อ่า มันจะสะท้อนกับตัวเรานะฮะ เราก็เดินเข้าไปใกล้ใช่ไหม ตอนนี้อ่าหน้าตานะครับ ตัวพี่นะเป็นสีขาวนะครับ แต่พอพี่จะเดินไป อ่า อีกฝั่งนะครับ ก็จะเริ่มเป็นสีฟ้าแล้วนะครับ นี่แหละเขาเรียกว่า Ray Tracing นะครับ นี่สีเขียวนะครับ แล้วก็สีน้ำเงิน สีแดงนะครับ มันก็จะผสมกันไปนะฮะ โอเค เดี๋ยวพี่ทำการปิด Ray Tracing ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่าจะกากขนาดไหนนะครับ โอเค แล้วก็เข้าไปที่อ่าอันนี้นะครับ แล้วก็ปิดเลย โอเค พี่ปิดเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมโคตรกากเลย <laughs> กากมากนะครับ พอไม่มี Ray Tracing นะครับ ตรงนี้จะไม่สะท้อนเลยนะฮะ เห็นไหม ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่แบบว่าอยากเล่นแบบนี้นะครับ จะต้องมี Minecraft Windows สิบ ก่อนนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อได้เนาะ โอเค เดี๋ยวพี่เปิด Ray Tracing ก่อนนะครับ ปึ๊บ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ อ่า เป็นไง กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะฮะ สวยเหมือนเดิมนะครับ แล้วดูข้างบน เห็นไหม อ่า มันเล่นเป็นแบบเป็นสีเลยนะครับ โอเคครับ แล้วก็ห้องต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการเล่นสี เอ้ย เล่นแสงเหมือนกันนะครับ ว้าว ดูดิ เห็นปะที่มันลงมานะครับ แล้วมัน อ่า กระทบข้างๆนะครับ เห็นปะข้างๆนี้ก็จะแบบสีอ่อนๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็แบบสว่างนะครับ นี่ เป็นไง โอเค อันนี้แบบเอ่อมีบล็อกอยู่ข้างบนนะครับ อย่างเช่นเราจะเอาบล็อกอื่นนะครับ เดี๋ยวพี่ดูก่อนว่านี่คือบล็อกอะไร โอเค ก็น่าจะบล็อกนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนเป็นบล็อกสีชมพูแล้วกันนะครับ โอเค รู้สึกว่าน่าจะวางข้างบนหรือเปล่า ใช่ปะอ่ะ ไม่ใช่ อ๋อ มันคือ redstone นะครับ โอเค โทษที โทษทีนะฮะ โอเค นี่ก็แบบสีฟ้านะครับ แบบหลอดไฟอะไรสักอย่างนะ นึกไม่ออกนะครับ ก็ดูสวยเท่ไปอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบคล้ายๆแบบโคมไฟนะฮะ เห็นไหม โอเค แล้วก็ห้องต่อไปนะครับ โอ้โห ตรงนี้แบบเขียวมากเลย แสบตาจริงๆนะ โอเค ห้องต่อไปก็เป็นการเล่นแสงเหมือนกันนะฮะ เห็นไหม สวยเลย มองไปไกลๆนะครับ เห็นไหม มันเป็นลำแสงลงมานะครับ ตรงนี้มีให้ปรับเวลาด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้พี่ปรับเรียบร้อยนะฮะ เห็นไหม พอแบบตอนเย็นแบบแสงแบบส่องเข้ามาในรูนะฮะ ก็จะเป็นเงาลำแสงแบบนี้เลยนะ ว้าว สุดยอดนะครับ
Wow.
โอเคปะแล้วก็เดี๋ยวกลับไปที่ล็อบบี้กันนะครับ ตรงนี้มีให้กลับหรือเปล่าไม่มีนะฮะอ่ะนี่เลยนะฮะ to lobby นะครับปั๊บโอเคครับต่อไปห้องที่สองนะครับ ก็จะเป็น water หรือเปล่า อ่าเป็นห้องแบบคล้ายๆแบบ โลกในทะเลอะไรอย่างนี้นะครับในตู้ปลานะฮะตอนนี้พี่ก็เข้ามาในนี้เรียบร้อยนะครับ ว้าวโอ้พระเจ้าจอร์จนะครับใครบอกว่า Minecraft กากนะฮะไม่จริงเลยนะพอมาใช้ RTX แบบนี้นะครับ สวยมากนะครับ ดูดิดูในตู้ปลาสวัสดีเจ้าปลาน้อยโอ้โห ว้าว โอเคอันนี้คือกระจกใช่ปะเดี๋ยวขอ copy ไปดูก่อน โอ้ดูดินะครับ เฮ้ยก็เท่นะครับ โอเคแล้วก็ฝั่งนู้นก็มีเหมือนกันนะครับเป็นตู้ปลานะฮะ โอเคตรงนี้มันก็อาจจะเขียวๆหน่อยนะครับโอ้โหเขียวกระจีเลยนะครับ มีต้นไผ่ด้วยนะครับแต่ไม่มีปลาเลยตู้นี้นะครับ ปลาหายไปไหนหมดเนี่ยเอ่อสามารถทุบตู้ปลาได้หรือเปล่าวะ อ้าวทุบได้เฮ้ยเฮ้ยน้ำน้ำรั่วเดี๋ยวปิดก่อนปึ๊บปึ๊บโอเคครับดีนะปลาไม่แบบรั่วลงมาด้วยนะฮะ สวยมากนะครับดูแบบแสงเงานะฮะที่แบบว่าตกกระทบนะครับแล้วก็เห็นไหมเห็นนะดูผนังนะครับ อ่ะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามีห้องข้างหลังด้วยนะครับโอเคแล้วก็เปิดประตูเข้าไปดูกัน ป๊าบว้าวสวยมากนะครับมีปลาโชว์ด้วยนะครับมีหรือเปล่าเนี่ยไม่มีนะครับประมาณนี้เลยนะฮะ เฮ้ยเท่มากนะครับ ตรงนี้มีกลับล็อบบี้นะเดี๋ยวเราค่อยกลับนะครับ โอเคแล้วก็ตรงนี้เป็นอุโมงค์ปลานะครับอุโมงค์ปลา ว้าวเราเข้ามาแล้วครับโอ้ยหวัดดีเจ้าปลาหมึกน้อยโอ้โหเล่นน้ำเพลินเลย สวยมากคุณผู้ชมเฮ้ยแล้วเป็นตัวอะไรเนี่ยเอ้ยเอ้ย มาทำอะไรของมันวะเนี่ยโอ้โห ตอนนี้นะครับเอ่อ เอฟ พี เอส นะพี่วิ่งอยู่ประมาณหกสิบกว่าๆนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ อ่าประมาณนี้เลยนะโอเคแล้วก็กลับไปที่ล็อบบี้ใหม่นะครับ โอเคครับต่อไปก็เป็นห้องที่สามนะฮะห้องรูมนะครับก็น่าจะเป็นเป็นโซนๆไปนะครับเช่นแบบเป็นห้องต่างๆนะครับ ว้าวตอนนี้เราก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเริ่มจากห้องแรกก่อนเลยนะฮะ โอเค ดูดินะครับมีตู้ปลาตรงนี้ด้วยนะครับ ว้าว สวยมากนะครับเหมือนแบบว่าหลุดเข้าไปอยู่ใน Minecraft จริงๆเลยนะฮะคุณผู้ชมนะครับ โอเคดูแบบเงาที่แบบตกกระทบนะฮะอ่าจากข้างนอกนะครับลงพื้นนะครับเห็นไหม โอเคเดี๋ยวพี่จะปิดให้ดูอีกอ่าสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคอ่าแล้วก็ปิด Ray Tracing นะครับ อ่าเห็นไหมโคตรมืดเลยนะครับกากเลยดูดิคุณผู้ชมนะ ไม่มีแบบว่ามอสแสงเงานะครับแล้วก็ดูข้างนอกดูนะครับ อ่าเป็นไงโอเคแล้วก็เปิดใหม่นะครับ ไปครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูห้องนี้กันนะครับห้องที่สองนะครับว้าว ดูจากบล็อกสีแดงนะครับที่มันตกกระทบกับพื้นนะฮะเห็นไหมอ่าสีเขียวก็เป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะครับ โอเคแล้วก็หลอดไฟข้างล่างนะครับหรือว่าบล็อกไฟนะครับที่แบบว่าตกกระทบแบบโดนรถไฟก็ประมาณนี้เลยนะฮะ มันเป็นอะไรที่แบบว่ามหัศจรรย์มากนะครับสุดยอดดูดิ ชอบอะนะครับนี่แบบว่าถ้าเป็นอ่า RTX แบบว่าธรรมดานะแบบว่าไม่ได้เป็น beta นี่ก็ ผมจะโหลดมาเล่นเลยนะฮะบอกเลยนะครับต่อไปห้องต่อไปเลยนะก็จะเป็นห้องนี้นะครับ ห้องนี้น่าจะเป็นห้องนอนนะครับ ดูดินะการตกแต่งนะครับ เหมือนแบบว่าไม่ได้เล่น Minecraft อะนะฮะเออนะครับแบบคล้ายๆแบบเป็นหนังเลยนะฮะ โอเคเป็นห้องนอนแบบนี้เลยนะครับ ว้าว เท่ใช้ได้เลยนะฮะอันนี้เขาก็จะแสดงเหมือนแบบว่าเป็นโคมไฟนะครับโคมไฟอันนี้ก็เป็นที่นอนนะครับ มีตู้เสื้อผ้านะครับ โอเคตกใจหมดเลย <laughs> นึกว่าใครยืนอยู่นะครับเมื่อกี้ โอเคต่อไปห้องที่สี่นะครับอ่าหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นห้อง กับข้าวนะครับหรือว่าทานข้าวอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับห้องอาหารนะครับ โอเคตรงนี้ก็จะเป็นครัวนะครับเห็นไหม โอเค ตรงนี้ก็มีแสงตกกระทบลงมาด้วยนะครับที่พื้นนะฮะ สวยงามนะครับ ถือว่าเท่เลยนะฮะโอเคต่อไป ห้องที่ห้านะครับห้องนี้ก็จะเป็นห้องกระจกนะครับ ถ้าเราเอา Ray Tracing ออกเนี่ยนะครับมันจะเห็นเป็นแค่กำแพงธรรมดาเลยมันจะไม่สะท้อนเงานะครับแต่ถ้าหากว่าเรา วางบล็อกอะไรนะครับมันก็จะสะท้อนในกระจกด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างนะครับว่าจะวางบล็อกอะไรนะครับ โอเคพี่จะวางบล็อกนี้เลยกันนะสีน้ำเงินนะครับ อ่ะเห็นปะในกระจกมันก็จะสะท้อนแบบนี้เลยนะครับ อ่าตัวพี่ก็จะสะท้อนนะครับ โอเคพี่เอาออกก่อนนะครับแล้วก็ห้องต่อไปนะครับห้องที่หกนะฮะ อ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับห้องที่หกนี้นะครับก็จะเป็นคล้ายๆแบบว่าเป็นในถ้ำนะฮะนี่ ว้าวดูสินะครับดูลาวานะครับดูแสงเงาลาวานะครับที่แบบว่าไปกระทบแบบบนอ่าผิวหนังหรือว่าผนังนะครับ โอเค แล้วก็ดูตรงนี้นะครับบล็อกเพชรนะฮะบล็อกเพชรก็รู้สึกว่าจะมีแสงด้วยนะครับแสงของบล็อกเพชรนะฮะก็จะกระทบกับพื้นนะครับเป็นสีฟ้าๆนะครับประมาณนี้เลยนะฮะบล็อก diamond นะฮะแล้วก็บล็อกทองแล้วก็บล็อกเหล็กนะครับตรงนี้ เห็นปะ อ่าสวยเลยนะครับ สุดยอดอะชอบชอบนะฮะ ไปครับแล้วก็เดี๋ยวกลับไปที่ล็อบบี้ใหม่นะครับไปดูกันนะฮะ โอเคครับต่อไปห้องที่สี่นะฮะ อ่าโอเคเราก็วาร์ปไปเลยนะครับ ห้องนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอเคดูข้างล่างตรงนี้ข้างล่างคืออะไรอ่ะ อ่าน่าจะเป็นน้ำหรือเปล่าอ่าเป็นน้ำจริงๆด้วยนะครับ โอ้ใช้ได้เลยนะฮะ ดูหลอดไฟเอ้ยอ่าบล็อกนะครับมันจะกระทบกับน้ำนะฮะมันก็จะเห็นด้วยนะเป็นเงานะครับ เท่มากนะครับชอบ อันนี้พี่ไม่แน่ใจนะว่าคือห้องอะไรนะครับ ไปครับแล้วก็กลับไปที่ล็อบบี้ใหม่นะฮะ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับอ่า map นี้นะครับมีทั้งหมดสี่โซนนะครับแล้วก็ในแต่ละโซนนะครับก็จะแตกต่างกันไปนะครับว่าให้เราดูแบบเงาแสงอะไรต่างๆนะครับประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวเราไปกันอีกโลกหนึ่งเลยนะฮะ let's go โอเคครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่อีก map หนึ่งแล้วนะครับ map นี้นะฮะก็จะเป็นโลกทะเลนะครับคล้ายๆแบบโลกใต้ท้องทะเลเลยนะฮะแล้วก็จะมีแบบปราสาทนะครับโคตรใหญ่นะสวยด้วยนะครับโอเคครับถ้าว่าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยหนึ่ง สอง สามนี่ตอนนี้เราก็จะมาเกิดอยู่ตรงนี้เลยนะครับพอเราเข้ามานะ อ่าโอเคครับ รู้สึกว่าเห็นมีปลาโลมาว่ายแวบๆนะครับไม่รู้ว่าไปไหนแล้วนะฮะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวว่ายขึ้นไปกันนะครับ ตอนนี้นะครับพี่แบบว่าไม่ได้เปิดสุดนะฮะก็จะประมาณนี้เลยนะครับตรงนี้น่าจะให้เดานะครับก็คล้ายๆแบบสาหร่ายนะฮะใช่ไหมเออน่าจะใช่สาหร่ายนะครับโอเคเตรียมพร้อมนะเดี๋ยวพี่จะทำการเปิดให้สุดเลยนะครับไม่รู้ว่าคอมจะระเบิดหรือเปล่านะฮะ โอเคตอนนี้พี่จะเปิดให้สุดเลยนะฮะถ้าเปิดประมาณสิบหกก็จะเห็นอ่าระยะประมาณนี้นะครับโอเคพี่จะเปิดให้สุดเลยนะฮะเดี๋ยวหาก่อนเดี๋ยวหาก่อน โอเค ปึ๊บมาเปิดสุดแล้วนะครับ ว้าวคุณผู้ชมดูดินะครับ อันนี้คือพี่เปิดสุดแล้วนะครับประมาณนี้เลยนะฮะ เอฟ พี เอส ตอนนี้พี่วิ่งอยู่ประมาณห้าสิบกว่าๆนะครับ โอ้โห สวยอ่ะบอกเลยนะครับ โอเคถือว่าเท่เลยนะฮะสุดยอดนะครับ โอเคแล้วก็โลกใต้น้ำนะฮะเห็นไหม ว้าวมีปลาด้วยสวัสดีเจ้าปลาน้อยขอตีได้ปะตีแน่นี่แน่ นี่เป็นไงโอเคเดี๋ยวพี่จะทำการปรับเวลานะครับ โอเคครับเดี๋ยวพี่จะปรับเวลานะครับประมาณนี้เลยนะตอนพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ นี่เป็นไงตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับ ดูดินะฮะโอ้โหมันเรืองแสงนะครับ มันตกกระทบน้ำเห็นไหมเห็นไหมที่มันแบบว่ามันเรืองแสงนะครับ ดูดิดูความ Ray Tracing ของมันนะฮะ โอ้โห สวยมากนะครับ ถ้าใครอยากลองนะครับแนะนำว่าต้องซื้อการ์ดจอแบบนี้แล้วนะฮะที่แบบว่าเป็น RTX นะครับ โอเคเดี๋ยวพี่จะปรับเป็นตอนกลางคืนนะครับดูว่ามันจะสวยขนาดไหนนะครับ โอ้โหดูดิ ว้าวสุดยอดนะฮะ โอเคครับเราก็จะทำการปรับเวลาเป็นตอนกลางคืนเลยนะฮะปุ๊บเรียบร้อยนะฮะโอเคนี่ก็คือแบบว่าตอนกลางคืนนะครับเห็นไหม สวยอะนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะบินเข้าไปใกล้ๆนะครับไปดูความละเอียดนะฮะ นี่นะครับ โอเคดูจากตรงนี้ดินะครับสีม่วงๆเห็นไหมมันกระทบอ่าลงน้ำนะฮะผิวน้ำนะครับ นี่แหละนะครับสุดยอดนะฮะโอ้โห ต้องลองอ่ะบอกเลยนะครับ โอเคครับก็ไปกันครับกับอ่าคลิปนี้นั่นเองนะก็มารีวิว Ray Tracing กันนั่นเองนะฮะก็ให้ดูความสวยงามนะครับของ mod นี้นั่นเองนะฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับก็ฝากด้วยกันนะสำหรับคลิปนี้นั่นเองนะครับ โอเคครับหากใครชอบคลิปแนวแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนั่นเองนะจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับฝากด้วยกันนะโอเคแล้วเจอกัน part หน้าจะไปตามดูบ๊ายบายเจอกัน จุ๊บจุ๊บ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักเธอจะไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก